เป็นโตโลด
เอาไปโตโลดเนาะเพราะว่าล้างไว้เรียบร้อยได้ที่เมื่อเช้านี้เพราะก็คิดว่าเราจะมกเป็นโต
เอาเสิร์ฟผักอีตู่เลยบ่
ใส่จั่งใดก็ได้ครับ
มาฟังเสียงหม้อ
บ้า กลิ่นหอม โชยมากครับ โอ้ย หอมครับหอม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องผมพ่อน้อยซอยเดิมแรงนี้ว่าเลยลูกสาวมกปลากดสู่กินครับนี่
หมกหมกกระทะ
มกใส่กระทะบ่ลูกเทใส่กระทะเลยเนาะ
<laughs> จ้ะ
เอา เอาฝานเครื่องให้มกเป็นตัวเลยบ่ลูก
เป็นโตโลด
เอาไปโตโลดเนาะเพราะว่าล้างไว้เรียบร้อยได้ที่เมื่อเช้านี้เพราะก็คิดว่าเราจะมกเป็นโตแล้วก็เลยล้างไว้อย่างดีเลยจ้ะ โอ้พอดีนะพอเราได้กินบีมนำบีมแล้วมีเตะดีเด้
อ้าว
<laughs> มีปลาสิครับ
คันมกเป็นโตเออบีมแล้วมีเตะได้ลูก
หวาดเสียวอีกแล้ว
โอ้สุดยอดเลยเดี๋ยวถ้ามากินนำกันเด้อครับพี่น้องลูกสาวกำลังเตรียมเครื่องปรุง
เครื่องปรุงเครื่องแต่งเฮามีหยังนะครับกะทิน้อย
มีตะไคร้ค่ะ
ไผ่ตู้ได้แล้วบ่ลูก
ได้แล้วจ้ะ
มก
มีหัวหอมกระเทียม ผักอีตู่ใบมะกรูด จ้ะแล้วก็พริกลูกโดดแล้วก็บ่พริกบ่โดด
<laughs> บ่พริกบ่โดดไปเลยบ่พริกบ่โดดครับ
จักเป็นหยังเขาเจ้าคือเอิ้นลูกโดดเนาะ
อืม ต้องมีที่มาครับผม
บางอิหยังก็ว่าพริกหลอ หลอ ตื่นเต้นจักหน่อยจ้ะวันนี้มี ผู้บ่าวมาหา
<laughs> ผู้บ่าวบ้านไหนน้อมาหาครับ
ผู้บ่าวบ้าน บ้านหนองแสงบ่
บ้านหนองแสง ไอ้ตองแหลงครับผมไอ้มาดามกบครับ
อ้ายมาดาม ดีใจหลายจ้ะได้พ้อหน้าเพิ่นบ้านอยู่ห่างกันแค่
<laughs>
ประมาณบ่ถึงยี่สิบ ประมาณยี่สิบโลอะจ้ะ
มาถึงบ่สาย
แต่ว่า เราก็ได้พ้อกันนี่จ้ะ
ครับ
บ้าน บ้านเฮากับมันบ้านไอ้มาดามกบมันบางสิบสองโลนี่ตัว
เออเดี๋ยวไปห้วยผึ้งแล้วก็
เออ
นิดหนึ่ง
บ้านเฮาไปหาหอยเปิงนี่ก็สิบโลไปหานี่ก็ประมาณสองโลแล้วเราโรงพยาบาลออกไปเราอ่าง
จะเห็นเรามาใส่เขาไปหลีอยู่ในเรือน
<laughs> ตื่นเต้นบ่รู้
ใส่อยากอายเนาะ
เฮาก็
ใส่หมากเราเนาะ
เฮาก็ติดตามตั้งแต่อั่นพู้นเนาะทรายเนาะตั้งแต่
เรา เราละยิ้มเราละยิ้มแย้มดีนะ
อืม
ยังนุ่มๆอยู่
นี่นี่ละสิได้ไปเก็บเห็ดนำกัน
เดี๋ยวเพิ่น
<laughs>
มารอบหน้าเพิ่นว่าเรามากินนั่นต้มเป็ดปลาไหลนี่
ต้มเป็ดปลาไหลครับ
หาปลาไหลซอยเนาะเรา
เดี๋ยวเรา เราได้ไปหาสิเลยเนาะมีได้ก็เอาเด้อแล้วมาซอยจุ
โอ้ละเราไอ้ตองแรง
แล้วเราไปกินดิบบ่
อันนั้นน่าจะบ่แม่นสายดิบครับพ่อผมคิดว่า
บ่โอ้เพิ่นกินซุป ฮะต้มไก่สู่กินก็ได้ดอกไม่ได้ปลาไหลมียากดอก
เนี่ย ลืม ตำอันนี้ใส่ซ้ำ คาแต่เว้า
ตำ หอมแดงใส่แบบบุบๆครับ ครกในตำนานเฮาครับ
เบอร์ประกูดก็ได้แมันบ่ลูกครบแล้วเนาะแสดงว่าได้ครบแล้วนะ
ได้แล้วจ้ะ จ้ะ พ่อรอกินเลย
โอ้สบาย
มื้อนี้นางวันทองสิเฮ็ด <laughs> หมกหม้อปลาให้อ้ายขุนช้างกิน
เอ้า มื้อนี้หนังก่อนมันท่องบ่ครับทราย
บ่ วันทองจันทร์อังคาร
อ๋อแม่จ๋าแม่จ๋า
<laughs> โอ้ ทรายติดคักแต่แต่ว่าทรายมักขุนช้างเด้อ ทรายสิบอกให้
นี่ครับ
ใส่ลงไปเลยจ้ะ เราอยากกินอิหยังเราใส่เข้าไป
โดนแล้วเด้เนาะเฮาบ่ได้เฮ็ดเมนูนี้เนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
เมนูหมกหม้อปลาครับแต่ก่อนสมัยพ่อน้อยยามดังใส่ดังโอ้ย
กินซุมื้อ
ว่าแม่นแบบ <laughs>
วันนี้พ่อเนี่ยเขตลงกลางหนองพุทธโค้ง สิบสามหลังเราเป็นเอาเลยเนาะมาลองมึงกันนะวะ
ครับพ่อ
ใส่ไปนิดหน่อยจ้ะ
ใบมะกรูดครับ
แบบว่าเราบ่ต้องย้านคาวเด้อจ้ะ แบบว่าเราใส่ปลาไปพร้อมเครื่องปรุงพร้อมน้ำ เพราะเราใส่ไปแล้วเราสิบ่ซูน
<laughs> แงก
บ่ต้องแยกหน้าแยกหลังจ้ะ
บ่ต้องซุนบ่ต้องตีงคิง
เพราะที่จริงทรายอยากกินข้าวกับทอดไข่ ทรายว่าจะให้พ่อทอดให้กิน
เออพ่อพ่อทอดมีเต็มเลยลูกเอ้ย
เอ้า คือสิแซ่บ
กระชับรสชาติครับ
เอ้า อ่ะใส่ไป อย่างละนิดอย่างละหน่อย เมื่อกี้น้ำปลา มันอันนี้เกลือจ้ะ สีสีไปจ้ะ
กะประมาณนี้แหละครับผม
สีสีมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี
แต่ว่าขาดบ่ได้โอ้ผู้ใดเฮ็ดกับเพราคือหอมนะครับทราย
ก็จั่งว่าเป็นคือจั่งอยากกินทอดไข่อยากกินกะเพราเดี๋ยวมื้ออื่นแลงให้กิน
ยังบ่ครับ เบิ่งปลาแดกแม่ปางคือเก่าแล้วครับ
เอาเทยาวๆสิลูก
โอ้ยกินนี่มาก่อนเลยครับ
น้ำปลาร้ารีฟิล โอ้โอ้แม่งครับ
สามทัพพีครับผม
<laughs> มันตักได้เทียละหน่อย
เพราะว่ามันตักได้ได้ทีละหน่อยครับ
บ่ต้องย้านเค็มเด้อจ้ะ
ขันเข้มก็เติมน้ำ
แม่นจ้ะ
ขันจางก็เติมน้ำปลาโอ้ฝนจะตกบ่ใช่หรือว่าจังไดแมงเม่าคือกันบ่ครับมันตามหลักการแล้วมันต้องเป็นจังไดครับ
จักค่ะ <laughs> ถามแต่พ่อ
ฝนจะมาอีกแล้วบ่ลูกเฮ้ยน่ะเลย
อ๋อฝนสิมา
อันอยู่จังหวัดพวกฉะเชิงเทราอิหยังฝนตกหมดเลยเดะ
เดี๋ยวนี้บ่ลูก
แม่น
โอ้แต่เพิ่นละได้กินกบกินอึ่งเนาะ
สิฮอดเราบ่
เติมน้ำครับเติมน้ำ
หมูฉันก็บ่ได้ตากจักเที่ย ถ้าเรามาแต่บ้านดงน้อยเราจั่งไป
ประมาณนี้บ่ครับพออุจุบ่ครับ
อีกจักหน่อยจ้ะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นกระทะจ้ะ ก้นก้นมันจะตื้นตื้น อาจสิดู
เหมือนเลยเด้เนาะแนวใส่เฮาครับ
ใส่อีกบ่ สิสุกบ่
พอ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 เรียบร้อยแล้วครับบัดนี้
ไม่ต้องขล่นเด้อจ้ะ
บัดนี้เอาขึ้นหม้อครับพร้อม
เอาเสิร์ฟผักอีตู่เลยบ่
ใส่จั่งใดก็ได้ครับ แต่ว่าหมกหม้อเขาเจ้าก็ใส่เรียบร้อยแล้วแม่นบ่ครับ
อบไปเลย
ให้มันเดือดก่อนลูกมันจะบ่ดำ
อ๋อ
อีหลีเด้ คัน
ต่ำจะพิสูจน์
เออคันหม้อมีทันฟดเฮาเสิร์ฟลงไปมันจะเป็นดำๆไหมลูก
ครับครับได้ครับได้ครับ
ปิดฝาเว้นก่อน
มื้อนี้คือได้เสียตาฮักแท้ครับ
ตัวละร้อย
เสียปานว่าเด็กน้อยมัธยม
แต่ว่าแบบคนน่ะโคตรเฒ่า โอเคค่ะ ประมาณ สามสิบนาทีก็ได้
สามสิบนาทียังมาพ้อกันเนาะทรายเนาะ
จ้ะ
คลิปนี้ง่ายๆครับพี่น้องครับ <laughs> นี่ครับ
ส่วนไอ้อั่นมาดามกบอยู่กินข้าวเพิ่นก็บ่นี่ สิไปรับแม่เพิ่นแล้วมั้ง
ส่งอั่นยายพลไปตลาดเนาะเห็นเว้า โอ้พ่อน้อยเฮ็ด โอ ที เด้อครับมื้อนี้
<laughs>
<laughs>
เป็นเทนใหม่แล้วพี่น้องเบ็ดมันเก่ามันจะปูแน่แล้วล่ะห่วยเอาใหม่มันกันนะวะ
มื้อนี้ไปซื้อมาให้ครับ เป็นเบ็ดกาฉลามเบอร์สิบสามครับผม
ไปเซอร์ปลากดมันละพอดีได้พี่น้องนี่
สมชายอยากหัวพ่อถามแหม
เหยื่อหวกครับพี่น้อง
มันรับน้ำหนักปลาเราได้ฮอดสองสามโลบ่พะนะ
เอาไปยังครับ
ถ้าคนจะไปติดปลาสองสามโลอยู่ไส
เอา <laughs> มีแหน่ได้เนาะลูกอืมเห็นบ่เฮาได้ปลาขาวสองโลกว่าก็ยังได้
เอาห้าติดเด้เราก็ถามเพื่อตัว อืม
ปีละเทื่อ
คัน เออตีละเธอก็ยังดี คันมันรับน้ำหนักมีได้หลายมันหาดไปมันสิได้นี่มันเป็นสายเพิ่นฮ้องสายรีดอยู่บ่ลูกฮ้องสาย
<laughs> ครับ ยีรีดหยังจักอย่างหนึ่งแหละครับเลาก็ว่ารับได้ประมาณ
อืม
โอ๊ย สี่ห้าโลสบายลูกเพิ่นว่า
โอ้แจ๋วซั่นนะ
จัดมาเลยมื้ออื่นหาโล
<laughs>
อืม โอ้ยมันมีคือกระเงียนตัวมันจะมืดๆเนาะ
โอ้แต่ก็ยังว่าอยู่เดะครับพ่อ แต่ขนาดตำตำก็ยังแบบลังเลอยู่ครับช่วงนี้
วิ่นหัวเด้
พ่อยิ่งแบบสายตาบ่ค่อยดีปานใด
โอ้พอแล้วนึกว่ามันจะพอได้มัน
มันมีมีมีได้ได้
แต่เมื่อเงียนก็ได้สี่สิบกว่าหลังครับพี่น้อง
อืม
เลยออกไปซื้อเบ็ดก่อนปะเอาอีกจักหน่อยกันนะสามได้กินข้าวนี่ซั่นน่ะ
มื้ออื่น มื้ออื่นก็จั่งมารอลุ้นเบ็ดนำพ่อน้อยอีกทีหนึ่งนะครับพี่น้อง สามสิบนาทีผ่านไปครับพี่น้องครับ บ่ได้ไวเหมือนโกหก
มาชมกันค่ะ
กะทิน้อยเป็นจั่งใดน้อ
แล้วกลับมาฟังเสียงหมอ
อ๋อ ได้ครับ บ๊ะ กลิ่นหอมโชยมาครับ
เปิดให้ดู
โอ้ย หอมครับหอม
พ่อทำมาชิมเลย
ปลาใส่ ว่ามันสิได้กินง่ายง่ายเดะนี่ทราย ปลากดแหม ออนซอนกับของเดะเนาะ
ใส่ สมุนไพรลงไปกันนะ
ปลาหนังปลากดปลาหนังบ่มีเก็บ
ครับพ่อ
ปลาบ่มีเกล็ด
แซ่บนะแต่พอละกิน
แล้วก็ส่งให้ผักอีตู
โอ้
ถึงน้ำจะเข้ากัน
นี่แบบหม้อเดือดเดียวดีเด้อ มาแล้ว
เอ้า ชิมชิม
อึ๊บ
ชิมนะคะ
เบิ่งเด้อพี่น้องบัดนี้จางให้เค็ม พอดี
สีสีหรือเปล่า
ผมซอดเลยนะ โอ้ยสุดยอดพี่น้อง
พอดีอีหลีเด้ครับพ่อ
พอดีเลยได้ลูกไม่ได้เติมเพลเลย
โอ้
บ้าคือปรุงได้พอดีเถอะลูก
นี่เขาเอิ้นว่าฝีมืออีหลีเนาะครับเนาะ
แน่นอนแน่นอน
เดี๋ยวนะครับพ่อครับ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อนครับผม
เอาบัดนี้มาปรุงหม้อเลยเด้อลูก
หมกหม้อปลากดครับพี่น้องหอมๆ
โอ้ แล้วอุ่นโก้กบบ่
จัดได้ครับพ่อครับ
โอ้เด้อ แม่ปางเพิ่น แกงกบอันที่ไป การได้ ขึ้นก่อนบ่ลูกที่เราไปการเขียดได้กบน้อยสองตัว
ครับพ่อ
แกงเสิร์ฟมาเบอร์
อ๋ออันนี้อุ่นบ่ครับพ่อ
จ้ะ
เอออุ่นให้มันร้อนลูกมันยังแซ่บแป๊บเดียว
ตักมาเลยครับ
อันนี้ถ้วยของตำก็พอ
พอระเบิงหม้อ แกงกบเลยโคกบ โคแกงสะท้องหมูโบกเนาะ
ป้าโถ บ่อยากลดน้ำหนักเลยเห็นจั่งซี้แล้วเป็นตาแซ่บ
อย่ามาคิดว่าจะลดน้ำหนักในบ้านหลังนี้
อันนี้ถ้วย
ต้องเป็นขุนช้างต้องไม่ต้องผอมหรอก
อ๋อให้ตำ หน้าตาดีนำเขาแหน่มันก็เลยเนาะ ถึง ขุนช้างนอกจากสิหยังก็ใส่หน้าตาบ่ดีอ้วนแล้วยังเป็นหมันอีกซิว่าติ
เออตอนนี้โตตอนนี้โต มาคือเก่าละ เอาให้หมดนะจ๊ะสมุนไพร โอเคความบับลงหันซะละ
นี่ไข่เค็มมานั่ง
เอา
มองกล้อง
พี่เห็ดจังหัน
<laughs> มาแล้วเฮาเอาน้ำไทยเลย
<laughs> มาเด้อครับพี่น้องครับกินข้าวนำกันครับ
มาเด้อครับพี่น้องบาทนี่ มากินหมกปลากดครับนี่โอ้ยกับแจ่ว อันนี้แจ่ว แจ่วปลาแดะ
เจียวปลาแดกไหมครับ
แจ่วลาว
แจ่วลาวแจ่วปลาแดะลูกสาววะ
เที่ยวแล้ว
ตั้งชื่อบ่ทันได้จ้ะ
คือเอามาลองเบิ่งก่อน
แต่ว่าสิเฮ็ดขายอยู่
เป็นแบบปลาแดกตอนนี้ครับพี่น้องเบิ่งครับ
นะจำพี่น้องเบิ่งกันนะ
ปลาร้าปลากระดี
น้องจำมันไหนคือคุย
คุยพร้อมแล้ว เป็นแต่แซ่บ
กินตับมันได้ไหม
คุยเลยมาคิดมาคิดดิบ
เอาเลยตามบาย
ก็ไปเห็นก่อนไขมันสีขาวๆมันไม่เห็น
อืม
ไข่บ่ใช่
แซ่บตัวละลูก
แซ่บบ่ครับพ่อ
แม่น
ในการ
เฮาก็บ่ต้มน้ำมันมากินกับ
แสดงว่าพวกพริกพวกเผลอเราเอ็ดซุกเรียบร้อยเลยเนาะ
ครับ
ยังเหลือแค่ปลาแดะเนาะ
ปลาแดกดิบอย่างเดียว
ปลาแดะตอนมีที่ซุกครับพี่น้อง
ซุปปลาร้าดิบ
มีมีความนัวของความดิบอยู่
จำ
อืม
ปลากดครับพี่น้อง
ปรากฏคือคักอะหากด้ว่า
โอ ย
สดๆเลยเด้ครับนี่
ได้มาเมื่อเช้านี่แหละพี่น้อง
อ้ายมาดามกบก็บ่อยู่กินนำ
เอ้า
มาเด้อไอ้ตองแรงครับ
สุดยอดเลย
จะมันน่าเว้าดีเนาะจ้ะ
ต้องกับถนัดตาเอิ้นตาไอ้มามาดามกบเนาะใส่เนาะเฮาก็ถนัด
เอา เอาชื่อว่าหยังเกาะ อ้ายตองแลง
ไอ้ตองแรงครับ
โอ้ซื้อลูกว่าไอ้ตองแรงบ่
คือเราก็เป็นตาแซ่บ <laughs> สมัยโบราณ
เก็บพอเก็บมักตองแรงตามโคกตามนั่นบ่
หน้าโขกเฮาเด้ไผหลายเก็บแต่เก่า
เดี๋ยวรอบหน้า
อะไรจำ
นะครับ
มีไข่ไหมจ๊ะ
เห็นว่าเรามากินต้มเป็ดปลาไหลน้ำอยู่
อุ๊ย มีไข่ด้วย
โอ้โห
จำแจ่วแมงดาน้ำหอมครับใส่
เอ้า มันสิบ่เหี่ยใส่กันเด้อ
บ่เหี่ยบ่เหี่ยบ่เหี่ยเจาะๆนิดนึง
อืมคนละคำ
คนละคำ
อืม
ใจมีความฉลาดในตัว
แน่นอนแต่ว่า อืม แซ่บหลีเด้หมกปลามื้อนี้ มันได้ความนัวความหอม
เว้าบ่ได้จ้ะ
แต่มันสด
บ่แม่นปลาใหม่เด้อเฒ่า
มาเด้อครับพี่น้องบาดนี้จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ เอาดีได้ได้ครับบาดนี้
เอาอีหลีตั่ว
จำมาส่งโลแล้ว
นั่งลง นั่งลงขุนช้างนั่งลง
เห็นไหมว่าส่ง ส่งโลแต่ก็จะเป็นส่งโลก็ยัง
หวานมันจ่อยบ่ลูกมันทรงโล
สวัสดีครับ บอยครับพ่อมันแบบ
คือพ่อใหญ่จัน
มันยืดแบบจุดสุดท้ายแล้วพ่อ
เนื้อมันยังแน่นเลย
คือพ่อใหญ่จันมาเฒ่า
คันไม่ได้ห้ามคืนนี่มันแซ่บถ้าได้ปรากฏ
แนวบ่ทาย พ่อใหญ่จันแนวเด้เนาะ พ่อเลี้ยงจัน
อืมสั่นติ
คัน เฮาแช่ตู้เย็นห้ามคืนสองคืนก็มียากระดอลูก
กระดออยู่เด้อเฒ่า
คันสดๆอันนี้โอ้ยคัก
แต่เก่าเราจ่งไว้ให้ลูกเด้
หวาน
อืมเนื้อมันละหวาน แม่นอยู่หมายถึงความแซ่บของมันเด้
บ่มีผู้ขีบถ่านให้ฉันนะ
อีพ่อว่าเอาไว้ความอบอุ่นก่อน
บ่มีไผออกเงินนำเด้ซื้อถัง
หาได้แนว หาได้แนวปิ้งแนวย่างไว้หั่นซะก่อนบ่
ปิ้งก็เหลือ
อืม
อยากกินหนังแห้งอะ
ว่าแล้วเราก็ลืมซื้อหนังแห้งเนาะ
อ๋อมันแม่นยามมัน
แม่กินไข่มันติล่ะ เอ้า เห็นอั่นพ่อใหญ่อันนั้นมาขายอยู่
ยามหนาว
อ่าจำเจียวปลาแดะเจียวลาวเจียวบองนี่มันเจียวบองเจียวลาวลาว
อยู่เลย
เดี๋ยวเราเอาปลาแดกต้น
ในนี้ก็มีลูกโดดเดะพ่อ
จำเจียวกับเพชรแล้วได้ลูก
เอ้า
บ่
มันจั่งอรรถรส
มันก็ใส่
มันคนละอย่างเลยเนาะ
อือ
เจ้าเคียงพระอินทร์เด้อนั่น
เนี่ยที่เลย
นัว
โอ้ยพี่น้องเอ้ยคือแซ่บแท้เนาะ
เอ้า
มีแต่พริกตำมีมีเห็นโดด
หายแล้วมาเถอะ
สามสี่ห้าลูกอยู่เด้อ
นี่นะ
จ้า มีอีกลูกหนึ่ง
มันก็น่ารัก
โอ้ยเด็กอนุบาล
บึ้ย
ต้นนั่นว่าซั่นต่ำๆ
บ่ ต้นในสวน ที่ปลูกเอง
แสดง
มื้ออื่นสิได้รดสวนอยู่มื้ออื่น
นะบีมันมีในแตกนะถูกป่ะ บีปลากดนี่ก็แซ่บเด้อลูกลองเบิ่ง
มีบ่เบีย
ครับ
โอ้ยมีตัวเนาะ ว้าอย่าลืมซื้อหวกมาให้เลยเท่ามือ
เอ้า
อ้าว
แซ่บปาน
อย่าเว้าดู๋
อย่าลืม
มันละลืม
มื้อนี้แสดงว่าพ่อใส่อยู่นำยังแม่นบ่ครับ
มื้อนี้
เอ้อแม่นอยู่อั่นหนองกุดกว้างแม่นบ่ครับ
น้องพุดโค้งลูกมื้อนี้มื้อนี้เอาเนื้อก้นหอยไปลองครับพี่น้องไม่ได้ไปถ่ายทำมาเบิ่งตอนไปเซอร์ถ้าไปรุ่นมื้ออื่นเช้ารถอันนี้ก็เจียวแมงดาดิจับยำเลยแซ่บยำนั้น
แจ่วอย่างเดียวมั้ง
พ่อจ้ำกินคำใหญ่ใหญ่ป่ะ
ไปเอาจนได้เนาะลาวก็ได้
แม่ตู้เลาอั่น
เหี่ยหัว
ป่นแหม บัดทีนี้มื้อนั้นป่นใส่แมงดาที่ดองไว้อะ สองหรือสามตัวนี่ล่ะ อู้ย จ้ำคำใดก็สิสวอย เจ้าจำได้บ่ที่เรากินข้าวอยู่ในเรือนหลังเก่า
จำได้ครับ พี่น้องรอชมหยังก็ซั้นเดี๋ยวบ่ทันได้เว้าดอกครับ
เอ้า จบซั้น
หมายถึงว่ารอชมบ้านหลังใหม่นะครับผม
เอ้า ก็เว้า ก็เฮ็ดเรือน เฮ็ดเรือนให้ปู่กับย่า
แซ่บคักครับพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอดนะครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อผมพ่อน้อยซอยเดิมทั้งลูกเขยลูกสาวทั้งแม่ปางครับ
ให้มันเพิ่นกัน
ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่
ับ
โอ้มือเราเป็นตึ้งแหบันเพิ่งบ่เท่า
ะ จ้า
ห่วยโอ้โห <laughs> มีแรงกระทมเหรอวะ